สวัสดีค่ะ วันนี้ยายโสอีสานออนทัวร์พาทุกๆคนทุกๆท่านมาอัปเดต ราคาอโกลนีมาที่ร้านกรีศรีทองกันนะคะ ต้นไม้ที่นี่สวยๆ ราคาไม่แรงนะคะ มาตามดูกันจ้า
เรามาเริ่มจากทางด้านนี้เลยค่ะ อโกลนีมานะคะ ช้างแดงนะคะ ตรงนี้ช้างแดง กระถางละ100 บาท เรามาดูกระถางละ100 บาทนะคะ ว่า ใหญ่แค่ไหน สวยมากเลยนะคะทุกคน ช้างแดงกระถางละ100ค่ะ ดูนะคะ นี่คือ100 บาทนะคะ คือสวยมากเลยนะ ช้างแดงค่ะ กระถางจุจุ ลายสวยมาก ช้างแดง สวยๆทุกกระถางเลยนะคะ ดูค่ะ ช้างแดง ช้างแดง กระถางละ100 บาทนะคะ สวยนะทุกคน สีชมพูเข้มเขียวเข้ม สวยมากเลยนะคะ ดูนะคะ นี่ค่ะ กระถางละ100 บาท สวยมากเลยนะ เรามาดูต้นนี้กันนะคะ ดูค่ะ สวยมากเลย ราคาไม่แพงนะคะทุกคน แต่จะลงชื่อร้านและเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ลองโทร สอบถามดูนะคะ เลยมาตรงนี้เป็นอัญมณีแดงนะคะทุกคน ถูกมากเลย อัญมณีแดงนะคะเนี่ย กระถางละ50 บาทค่ะ เรามาดู50 บาทนะคะ นี่คือ50 บาทค่ะ ออกดอกแล้ว นี่ค่ะ นี่คือ50 บาทนะคะทุกคน สวยมากเลยค่ะ50 บาท ดูนะคะ นี่คือราคา50 บาท กระถางละ50 บาทค่ะ50 50คือถูกกว่านี้ไม่มีอะค่ะ <laughs> คือถูกมากเลย ดูนะคะ ตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้ค่ะ แล้วเรามาเลยดูเลยมาดูตรงนี้กันนะคะ นี่นะคะ นี่ก็50 บาทนะคะทุกคน ดูนะคะกระถางละ50สวยมากเลยค่ะ มีเพชรน้ำหนึ่งด้วย แสงเงินแสงทอง แสงเงินแสงทอง25 บาทนะคะทุกคน25 บาทเรามาดูแสงเงินแสงทอง25 บาทกันนะคะ นี่คือ25 บาทนะคะ ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่นะคะ25 บาท สวยๆค่ะ ราคาถูกมากเลย ดูนะคะ นี่ค่ะกระถางดูต้น ต้นสมบูรณ์นะคะ กระถางดูใบ ยาวเท่าฝ่ามือค่ะ ยาวนะ
เลยขึ้นมาทางด้านนี้เป็นมณีชมพูนะคะ มณีชมพูสวยๆค่ะ
กระถางละ50 บาทค่ะทุกคน มณีชมพู มณีชมพู50 บาทดูนะคะ กระถาง50 บาท เนี่ยค่ะ50 บาท มาดูกระถางละ50 บาทกันนะคะ เนี่ยค่ะ กระถางนี้50 บาททุกคน กระถางใหญ่อยู่นะ ดูค่ะ สวยมากเลย50 บาท เลยมาทางตรงนี้เป็นเกล็ดมรกตนะคะ กระถางละ80 บาท เรามาดูกระถาง80 บาทของเกล็ดมรกตกันนะคะ ว่าใหญ่แค่ไหน กระถางใหญ่นะคะคุณ ทุกๆคนดูนะคะ ดูต้นเขาค่ะ ลำต้นใหญ่ใบใหญ่มากเลยนะคะ80 บาท เกล็ดมรกต สวยๆ ดูนะคะ ไม่ใช่ต้นเล็กๆนะคะทุกคนดูใบค่ะ ใบใหญ่ยาวฝ่ามืออีกนะคะเนี่ย ดูค่ะ ดูนะคะ80 บาท ตรงนี้มาแสงเงินแสงทอง เลยมาตรงนี้เป็นโชค9ชั้นนะคะทุกคน โชค9ชั้น กระถางละ60บาทค่ะ กระถางละ60บาทเรามาดูโชค9ชั้นกระถางละ60บาทต้นนี้มี2กระถางนี้มี2ต้นนะคะ มี2ต้นค่ะ โชค9ชั้น เนี่ยค่ะ หอมด้วย มี2ต้นนะคะทุกคนเนี่ย ดูใบนะคะ ดูใบกับมือค่ะ กระถางละ60บาท ต้นไม้ที่นี่ถูกๆนะคะดู นะคะ กระถางใหญ่นะทุกคนดู2ต้นดูใบนะคะ ยาวนะ โชค9ชั้น60บาทค่ะ เลยไปดูด้านในกัน มาดูเฟิร์นข้าหลวงกันนะคะ เฟิร์นข้าหลวง เลยมาทางด้านนี้เป็นเฟิร์นข้าหลวงค่ะ กระถางละ25บาทค่ะทุกคน เฟิร์นข้าหลวงกระถางละ25บาท นี่คือเงินหนาไหมคะ น่าจะใช่นะ ไม่มีราคาติด เดี๋ยวค่อยถามดูว่าราคาเท่าไหร่นี่เงินหนานะคะ ใหญ่มากเลยนะ สวยด้วย ลอยขึ้นมาทางด้านนี้เป็นแสงเงินนะคะ กระถางละ50ดูกระถางละ50นี่เป็นกอแล้วนะคะทุกคนนี่คือกอนะคะ กระถางละ50นี่มี3ต้น ดูนะคะ นี่คือ50บาท มี3ต้นค่ะ เป็นกอเลยนะคะทุกคน50บาทค่ะ นี่ก็ กระถางนี้2ต้น50บาท เนี่ยค่ะ ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครจะเอาไปปลูกไปแยกนี่ไปตัดขยายพันธุ์ได้เลยค่ะ กระถางละ50บาทค่ะ นะคะ50บาท กระถางใหญ่ๆใบสวยๆ 50 บาทค่ะ แสงเงินแสงทอง ตรงนี้เป็นแสงจันทร์นะคะ กระถางละ50 บาท เรามาดูกระถางละ50 บาทกันนะคะทุกคน กระถางใหญ่นะคะ50 บาท นี่คือ50 บาทนะคะ แสงจันทร์50 บาท ด้านนี้กระถางใหญ่นะคะ กระถางละ100ค่ะ ดูใบนะคะ ดูใบค่ะ กระถางละ100ค่ะทุกคน ดูนะคะ กระถางละ100เดินมาตรงนี้นะคะ รวยทรัพย์ค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์กระถางละ120ค่ะทุกคน เรามาดูกระถางละ120กันนะคะ ดูนะคะ กระถางละ120ดูใบค่ะ คือใหญ่มากเลยนะคะ กระถางละ120บาท ดูแต่ละกระถางนะคะ สวยๆค่ะ กระถางละ120ดูนะคะ คือใหญ่มากเลยนะ120 บาท 120 บาทนะคะ ต้นสมบูรณ์ต้นสวยๆดูใบนะคะทุกคน ดู ปิดมือมิดเลยนะ ดูใบค่ะ120 บาท เดี๋ยวเราไปดูโชคเก้าชั้นด้านโน้นกันค่ะ ด้านนี้โชคเก้าชั้นนะคะ250ค่ะ กระถางละ250ใหญ่มากเลยค่ะ โชคเก้าชั้นกระถางละ250นะคะทุกคน ดูนะคะคือใหญ่มากออกดอก สวยมากเลยค่ะ กระถางใหญ่ๆนะคะโชคเก้าชั้นที่นี่กระถางใหญ่ๆเลย ดูค่ะ ดูนะคะ ดูรากค่ะ ใหญ่มากเลย ใบยาวใหญ่มากเลยนะคะ ตรงนี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์กระถางเล็กลงมานิดนึงนะคะ กระถางละ80ค่ะ ดูนะคะ80 บาทค่ะ เศรษฐีรวยทรัพย์กระถางละ80 บาท เลยมาทางตรงนี้เป็นเงินเงินเงินนะคะ กระถางละ50ค่ะทุกคนมี2ต้น กระถางละ50 บาทนะคะ ดูนะคะนี่คือถ้าเป็นลายแบบนี้นะคะดู ใบเรียวยาวแบบนี้มีเขียวมีหม่นๆแบบนี้สลับกันนะคะ เรียวเหมือนกัน กับเศรษฐีใหม่แต่ตัวนี้จะเป็นเขียว เขียวเข้มแล้วก็เขียวหม่นๆแบบนี้นะคะ เงินเงินเงินค่ะ แต่ถ้าเลยขึ้นมาตรงนี้จะเป็นเศรษฐีใหม่ถ้าเศรษฐีใหม่จะดูนะคะนี่คือเศรษฐีใหม่ค่ะ สังเกตใบเศรษฐีใหม่คือตรงกลางจะเป็น หม่นทึบขึ้นมาตรงขอบจะเป็นขาวนะคะใบเรียวเหมือนกันค่ะ80 บาทนะคะทุกคน กระถางใหญ่นะ เศรษฐีใหม่80 บาท เรามาดูเงินเงินเงินกันค่ะความต่างมันอยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่ใบนะคะ นี่ค่ะเงินเงินเงินคือแบบนี้ แตกหน่อแล้ว ข้างหลังจะเป็นใบหม่นๆสวยค่ะ แต่นี่จะเป็นเศรษฐีใหม่ เป็นกอเลยนะคะ80 บาทนี่คือเป็นกอเลย เศรษฐีใหม่80 บาทค่ะ ตลาดส่งต้นไม้ที่นี่ถูกมากเลยนะคะ ร้านกรีสีทอง อยู่ซอยวัดพระเงินนะคะ ตรงข้ามโรงพยาบาลมิตรไมตรีค่ะ ด้านนี้เป็น Super Pink นะคะ Super Pink อยู่ที่120ค่ะ120 บาท ตัว Super Pink นะคะ120 บาท Super Pink สวยๆค่ะ กระถางละ120 บาทนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ120 บาทกระถางใหญ่อยู่นะ Super Pink นี่ Super Pink นะคะ Super Pink กระถางละ120ค่ะ นี่ตรงนี้ Super Pink นะคะ นี่ Super Pink ค่ะ แล้วเรามาดูความต่างระหว่าง Super Pink กับ Super Red กันนะคะ นี่เป็น Super Pink นะคะ เลยมาทางด้านนี้เป็น Super Red ค่ะ นี่นะคะ นี่คือ Super Red นะคะ Super Red อยู่ที่120เหมือนกันค่ะ ดูนะคะ นี่คือ Super Red เดี๋ยวจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง Super Red กับ Super Pink ถ้าเรามาตั้งไกลกัน ดูความต่าง นิดเดียวเองนะคะ ถ้า Super Red ใบจะ เข้มนะคะ สีจะออกเข้มมากเลย นี่คือ Super Red ค่ะ ใบสวย Super Red ด้านนี้ Super Pink ค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันสองอัน ความห่างกันนิดนึงนะคะ จะออกชมพูเข้มกับแดงเข้มค่ะ ต้นนี้ ฝั่งด้านนี้นะคะ Super Red ด้านนี้ Super Pink ค่ะ ดูนะคะ120 บาทสวยๆนะคะ กระถางละ120ค่ะ สวยๆทุกกระถางเลยนะคะ120 บาทค่ะ มีสองต้น เดี๋ยวไปดูชื่อ สวยนะคะ นึกไม่ออก สวยมากเลย นี่เศรษฐีเงินหนา เงินหนาต้นใหญ่ๆกระถางใหญ่ๆนะคะ ตรงนี้เป็นเสริมทรัพย์นะคะทุกคน เสริมทรัพย์กระถางใหญ่ๆดูกระถางใหญ่ๆ130 บาทค่ะ ดู กระถางใหญ่มากเลยนะคะ ดูมือ ดูมือนะคะปิดมือมิดแขนเลยค่ะ เสริมทรัพย์130ค่ะทุกคน สวยๆนะคะ
ขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ยายโสอีสานออนทัวร์นำมา อัปโหลดให้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆคนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ